สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่างชุดมาตรฐานนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณ FC ที่ช่วยชมโฆษณาเป็นอย่างดีเลยนะคะ สนับสนุนช่อง Me De Channel ด้วยดีตลอดมานะคะ มาดูหลักสิบล่างนะ เป็นชุดมาตรฐานเนาะอาจารย์จะ วางให้นะทั้งหมดก็คือ 5 สูตรด้วยกัน เริ่มดูนะคะ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 และสูตรที่ 5 เดี๋ยวเจอสูตรไหนก่อนดูสูตรนั้น มาดูแนวทางของหลักสิบล่าง สูตรนี้นะคะ สูตรที่ได้2 3 สูตรที่ 5 นะคะ อยู่เล่ม 10 นี่นะคะ สูตรนี้นะมีหลุดนะคะท่านผู้ชมนะ หลุด 2 งวดติดแล้วเข้างวดหนึ่งแล้วก็หลุดแล้วก็ตั้งแต่ 91 เข้านะคะ 46 เข้า 66 เข้า 44 เข้า งวดนี้ก็จะเป็น 2 3 4 6 1 5 นะคะ 2 3 4 6 1 5 แล้วช่วงหลังๆมันเริ่มเข้าจริงๆตั้งแต่งวดนี้นะงวดที่ออก 08 เนี่ย 08 นี่เดินดีนะคะยาวมาถึง 30 นี่ไม่หลุดเลยนะแถวนี้ แล้วก็ไปหลุดติดกัน 2 งวดแล้วเข้า 11 แล้วก็หลุดงบ 67 นะแล้วก็เข้ามา4 งวดรวดเลยนะคะ อาจารย์จะตามนะคะ ก็คือสูตรที่ 5 สูตรนี้ ต่อมา อันนี้มีอาจารย์ใช้สูตรเดียวนะเล่ม 10 เก็บไปเลยนะต่อมา สูตรที่ เล่มที่ 9 นะ อันนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก 58 นะคะท่านผู้ชม 58 นี่เลย 58 09 06 นี่ยาวมาไม่หลุดเลยนะคะ สูตรนี้ จนถึง 71 ยังเข้าอยู่นะ อันนี้คือ 25 งวด 25 แล้วนะ มาขึ้น 26 จนถึง 38 งวดรวดเลย อันนี้26นะ ยาวมาจนถึงนี่งวดนี้คือ37นะ งวดนี้38นี่37งวดนี้งวดที่เราจะใช้นี่38ไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชม6599 0930เนี่ย19นี่ค่ะเข้าดีนะคะ46 66 44งวดนี้นะ346917นะ346917ตามนี้เลยนะ346917นะ346917นะ สูตรนี้ อันนี้ดีนะ อันนี้ระยะยาวด้วย ถ้าไม่หลุดนะแต่ถ้าเราใช้สูตรนี้สูตรเดียวแล้วก็ ไม่ทราบจะไปชนกับตรงไหนดีนะมันจะได้หลายตัวนะคะอาจารย์ก็จะต้องใช้อันนี้ก็ถึงหลุดก็กลับมาเข้าดี4งวดติดแล้วนะคะ ต่อมา สูตรไหนต่ออันนี้เล่มอันนี้มีอันเดียวเก็บไปเลยนะ เล่ม11นะ มี2สูตร หลุดไป1งวด1 2 6 0 1 2 4 5 6 0อยู่ไหนเนี่ย11หาก่อนนะ สูตรนี้นะ124508สูตรหนึ่งละ124508ตามนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อที่ออก92มาเลยนะ92ยาวมาปื๊ดเลยเนาะ ก็ตามมาหลายงวดแล้วสูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะ44 780164กับ124508 124508สูตรนี้ ช่วยกันหลายๆสูตร แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเล่มเดียวกันนี้อยู่ตรงไหน478935สูตรนี้ค่ะ สูตรบางทีมันก็มีหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมจะเอาแต่แบบเข้าทุกงวดเลยบางทีเราใช้มันก็หลุดก็ได้นะคะไอ้ที่หลุดอยู่อาจจะเข้านะเนี่ย46เนี่ยหลุดนะคะ66เข้า44เข้างวดนี้478935นะ หลุดแค่งวดเดียวนะคะ ระยะทั้งหมดเนี่ย24งวด งวดนี้งวดที่24ดินสอนะ งวดที่24นะงวดนี้ งวดที่24 478935 478935นี่นะอันนี้มีหลุดไป1งวดนะ ต่อมา เก็บไปก่อนเนาะครบแล้วอันนี้เล่มที่29สูตรนี้เลยนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บนะ สูตรที่1นะอยู่ที่เล่ม29ก็เอาตามนี้เลยเนาะ30มานะคะ44 369 417นะคะ369417สูตรนี้ก็โอเคนะ3194617ตั้งแต่งวดที่ออก02ไล่มาจนถึง09เนี่ยนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงเมื่อสักครู่นี้ สูตรนี้ก็ดีนะคะท่านผู้ชมไป3ดาว ระยะยาวนะ เดินดีนะคะ ถ้าทั้งหมดนี้เนาะเราก็มาดูเลข1 1มีอยู่1 1 2 3 4 1มี4 2แต่แนวทางของเรางวดนี้มันจะเป็นเลขคู่นะคะเลขคู่ เหลืออีกสูตรนี้เนาะตรงนี้คู่คี่นะคะ คู่คี่อาจารย์ ทำถ้าทำจริงๆก็ทำตั้งแต่99นะคะแต่อาจารย์เช็คไป65ก็เข้านะคะเลขคู่เหมือนกัน65 99ยาวมาวันนี้ก็เป็นเลขคู่นะ02468ก็คือแนวทางของเลขคู่นะ02468อันนี้มาจากเล่มที่14นะ02468แล้ว สูตรที่อาจารย์เคยวางไปให้ใช่ไหมมี460สอนสูตรไปด้วยนะเนี่ย ก็จะเป็นเลข4และอีกสูตรหนึ่งก็480นะ มันจะชนเลข4นะคะท่านผู้ชม4แต่ถ้าเป็นแนวของอันนี้ก็2 2มี1มี2 2มีแค่2นะ ถือว่าน้อยนะคะจาก5สูตรไม่เอาเลยนะ3 1 2 3 4นะ3มี4สูตร3มี4สูตรแล้วมัน number no ของครบล่างระยะยาว3กับ0ใช่ไหมอาจารย์ก็เลยตัดออกไป ถ้า3ไม่ได้1นี้ก็น่าจะไม่ได้ไปด้วยนะคะ ต่อไปเลข4 1 2 3 4 5เลข4มี5สูตรนี่เต็มพิกัดเลยนะตัวแรกเลยนะ เลข4ต่อมาเลข5 1 2 3เลข5มี3สูตรนะ เลข5ก็ไม่น่าใช่แล้วเป็นเลขคี่ด้วย เลข6 1 2 3เลข6มี3เลข6ก็น้อยกว่าไอ้1กับ3นี่อีกนะ เลข7 1 2 3เลข7มี3เป็นเลขคี่เลข8 1 2เลข8มีแค่2สูตรนะแต่เป็นแนวของเลขคู่นะคะสูตรนี้ไม่มีเลข8นะตัดออกไปเลข9 1 2 3เลข9มี3สูตรนะตัดออกไปยังน้อยกว่าพวก3พวก1นี่นะเลข0มีแค่สูตรเดียวนะคะ0มีสูตรเดียวนะคะแล้วก็ number no 30นี่ด้วยก็ตัดออกไปเพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้เฉพาะงวดนี้นะเลข4ตัวเดียวเลยนะคะหลัก10ล่างนะ ตรงนี้นะเลข4เลข4ชนทุกสูตรเลยนะคะ ตามนี้แหละถ้าเกิดแต้มมันเดินนะคะ แต้ม2ตัวล่างจะมี3 6 7 9 1ก็จะมี4 9 13 4 2แต้ม6 4 3แต้ม7แล้วก็4 5แต้ม9 4 7เป็น11แต้ม1นะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะ ใครชอบตัวไหนก็เดี๋ยวเราไปเช็คหลักหน่วยล่างอีกรอบหนึ่งนะคะหลักแนวทางของหลักหน่วยล่าง จะมีตัวไหนอาจารย์ชอบ49ก็ ที่เหลือนี่ก็ ลองสำรองดูไว้ก่อนนะ45ก็เป็นเลขพี่น้องนะมายากนะคะ43เหมือนกันพี่น้องจะมีก็จะเหลือที่น่าสนใจก็จะมี42กับ47นี่นะคะ ตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเช็คดูนะคะหลัก10นะสรุปงวดนี้เราจะฟันหลัก10ไปที่เลข4นะคะมาหรือไม่อาจารย์ไม่ทราบได้นะทำไปตามสูตรนะคะท่านผู้ชม แล้วลองหา ดูทำไปเรื่อยๆนะเผื่อเราจะเจอตัวอื่นเพิ่มเติมอีกงวดที่แล้วอาจารย์มีหลัก10ล่างที่ให้ไปนะได้4กับ5จำได้นะคะ4กับ5เนาะเดี๋ยวงวดนี้ลองไปตามดู2ตัวมาตัวนะคะคือได้เลข4กับเลข5 4กับ5เขียนแบบนี้แหละ แล้วก็ออกมาที่4 4เขียนไว้ก่อน ประมาณนี้เลยนะมันเข้าอยู่นะคะ แค่2ตัวเอง มันเป็น4บวก1นะคะ อาจารย์เนี่ยจริงๆให้เลข5นะคะเพราะว่าอาจารย์บอก4ดับใช่ไหมตัดออกไปแล้วก็ให้5ก็จะเป็นที่ว่าให้เป็นอะไร58นะคะท่านผู้ชมนะลองดูเดี๋ยวงวดนี้ลองไปตามดูตัวนี้ได้เลขอะไรนะคะ ว่าไปจะมีแนวของเลข4ไหมจะชนหรือเปล่าถ้าไม่ชนน่าจะกันไว้นะเพราะอันนี้เราเพิ่งได้แค่ตัวเดียวเดี๋ยวไปเช็คสูตรนี้ว่าได้เลขอะไรนะคะ อาจจะเช็คต่อจากคลิปนี้เลยก็ได้นะคะเป็นหลัก10ล่างแบบ2ตัวนะ อาจารย์วาง10ล่างแบบ4ตัวไปให้นะ3 4 8 1นะถ้าจำไม่ผิดนะ เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ3 4 8แล้วก็1นะคะ เป็นระยะสั้นๆนะ อยู่เล่มไหนก็ไม่ทราบเนี่ยนะอาจารย์วางไปแล้วนะคะ3 4 8 1จำได้นะคะมันก็จะไปชนกับตัวเนี้ยชุดเนี้ย ที่เลข4 460ที่อาจารย์วางไปให้ ชนตัวเดียวนะคะเลข4นี่ค่ะ4มันเด่นนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ได้แค่ตัวเดียวอยู่นะคะอันนี้ของเก่านะอันนี้ของเก่า4กับ5ออกมาที่4 4นี่ค่ะมันเข้าตัวนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะพาตามสูตรนี้ดูนะ ใครอยากชมก็กดติดตามไว้เนาะเฉพาะอันนี้ก็เป็นของชุดมาตรฐานวางเป็นคลิปๆไปนะ นะคะสรุปมาให้แล้วนะจากหลักสิบล่างทั้งหมด5สูตรนะที่ก็งวดที่แล้วเข้าที่44แล้วว่าง่ายๆงวดนี้เราก็มาตามดู5สูตรนี้จะเดินต่อไปไหมจะมีสูตรไหนเข้าหรือสูตรไหนหลุดนะคะถ้าทั้ง5สูตรนี้นะคะพร้อมใจกันเดินมันจะชนที่เลข4เยอะที่สุดเลยนะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ